ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยผมนักพัฒกับโนกะ ยูทูป วันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำ นี่นะครับ น้ำหมักหอยเชอรี่นะครับกับคลิปคราวที่แล้วที่ผมได้พูดถึงวิธีการดักหอยเชอรี่ไปนะครับ ครับการดักหอยเชอรี่ที่แปลงนานะครับโดยเอา ถุงตะข่าย ไปมัดที่ปากท่อไว้นะครับนี่ก็เป็นผลงานของนะครับ นู่นด้านนู้นนู่นแปลงนาผมนะครับที่ผมว่าผมดักไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมก็ใส่เจ้าหอยเชอรี่ไปทั้งหมดนะครับนี่ยังเดินอยู่เลย ห้าสิบกิโลนะครับในนี้นะมีหอยเชอรี่ห้าสิบกิโลเดี๋ยวผมก็จะใส่เจ้านี่เลยนะสารเร่งพอดอซุปเปอร์พอดอนะครับ โรยลงไปในนี้เลยนะครับ อันนี้ เขาให้มานะครับเกษตรตำบลให้มานะครับ เสร็จแล้ว ก็จะตามด้วยเจ้านี่นะครับ กากน้ำตาล ผมจะใส่ห้ากิโลเลยนะครับ อันนี้นะผมจะใส่หมดนี่เลย เพราะว่าหอยผมต้องห้าสิบกิโล เทหมดเลย เอาไปย่อย นะครับผมก็ใส่กากน้ำตาล หมดแล้วใส่กากน้ำตาลไปเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะคนให้เข้ากันเดี๋ยวผมจะต้องเติมน้ำสักหน่อยนะ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็เปิดน้ำใส่แล้วนะครับ เปิดน้ำใส่ไว้เลย ผมก็จะใส่สักระดับนี้เลยนะครับ ท่อนี้ก็ประมาณ อยู่ที่ ร้อย ร้อยร้อยร้อยยี่สิบกว่าลิตรเบ็ดเสร็จทั้งหอยทั้งอะไรด้วยก็จะอยู่ให้อยู่ระดับนี้ นะครับผมก็จะหมักไว้ พอเติมน้ำได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาถุงนะครับ หาถุงพลาสติกอย่างเงี้ยนะครับ ถุงพลาสติก เดี๋ยวเราก็มามัดไว้ที่นี่ก็เป็นอันเสร็จพิธี เสร็จวิธีการทำ น้ำหมักหอยเชอรี่นะครับ ก็จะหมักไว้อีกประมาณ อย่างน้อยขั้นต่ำที่ผมจะหมัก สี่เดือน ตอนนี้ผมก็เติมน้ำแล้วนะ เติมน้ำแล้วก็ใกล้จะถึง ใกล้จะถึงแล้ว ที่ตั้งใจไว้ ก็คนสักเล็กน้อยเนาะ ให้เห็นจะเป็นอย่างนี้นะ ดูหอยตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ จะหมักไว้ ขั้นต่ำผมจะหมักไว้สักสี่เดือนแล้วถึงจะซ้อนเอาเปลือกหอยออก แล้วก็จะหมักต่ออีกสองเดือน เป็นหกเดือนนะครับ แล้วผมก็ถึงจะเอามาใช้ ในการฉีดต้นพืช ไม่ว่าจะเป็นฉีดข้าว ฉีดไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ ผมก็จะเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยมาใช้ เดือนหนึ่งเราก็จะเปิดคนสักครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะจบคลิป เพียงแค่นี้ ครับ วันนี้ผมก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับกับการหมักหอยเชอรี่ เอาไว้ฉีดไม้ผลไม้ยืนต้น รวมทั้งฉีดข้าวเรานะครับ สวัสดีครับ